โอ้โหวันนี้น้าเล็กพามาเยี่ยมเยียน อ ดอกเข้าพรรษาของน้าเล็กยามค่ำคืนกันบ้าง เนี่ย สีเหลืองเหมือนทองเลยฮะ สวยงามจริงฮะ ดูฮะ แต่ละช่อแต่ละพวง โอ้โห สวยจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ดอกไม้ยามค่ำคืนในสวนของน้าเล็กวันนี้ก็คือ ดอกเข้าพรรษานะ ถ่ายให้ดูตอนเช้าไปแล้วกลางวันไปแล้วนะ มาดูตอนค่ำคืนกันบ้าง ดูฮะดูความสวยงามของเขา ใบก็สีเขียวสดๆนะ ดอกก็สีเหลือง ดูก้านก้านดอกของเขาฮะ สีเขียวเป็นลำฮะ ตรงก้านดอกนี้ก็จะมีเมล็ดเขาอยู่นะ ขนาดของเมล็ดก็ประมาณพริกไทยนี่แหละนะ ในแต่ละต้นก็ แล้วแต่ว่า ความสมบูรณ์ของ ดอกนั้นๆฮะ ถ้าก้านดอกยาวแล้วก็ลำต้นอวบนะก็จะมี เมล็ดเยอะ นะ อาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ด ก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะฮะ ซึ่ง การเกิดของเขาก็จะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงฤดูฝน นี่ฮะ ดูดอกสวยงามจริงๆฮะ เนี่ยดอกเข้าพรรษาหรือว่ามหาหงส์ไม่ใช่หงเหินฮะ ดอกหงเหิน เดี๋ยวนะจะพาดูใกล้ๆว่า ความสวยงามของเขาเป็นยังไง มาดูกันใกล้ๆเห็นไหม โอ้โหคอหงส์ ม้วนเป็นวงกลมเลย นะ สวยงามเลยทีเดียวตัวนี้ เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะเวลาค่ำคืนเขานอนกันหรือไงฮะ คอถึงม้วนแบบนี้ เนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ไปอีก แบบหนึ่งนะ ดูตอนเช้าก็จะ อยู่ในอีกท่าหนึ่งพอกลางคืนก็จะ ม้วนเป็นวงกลมเลย อ่าก็เพิ่งได้สังเกตฮะนะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยสังเกตเลย นี่แหละการดูในแต่ละเวลาก็จะแตกต่างกันออกไป นะก็เรียนรู้กันไปในพืชแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันนะ เนี่ย เห็นไหมคอหงม้วนเป็นวงกลมเลยฮะ เออน้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะ เพิ่งสังเกตฮะเพิ่งสังเกต อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ มาชมกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ